สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดถูกใจหรือว่ายอดไลค์ของคลิปวิดีโอ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ทูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนเลยนะผมคลิกเข้าไปกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมเพื่อนๆมาติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอนี่จะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมก็เลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อจะเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มถูกใจเพิ่มหัวใจ TikTok ตรงนี้ได้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมอย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไว้ในส่วนของลิงก์ได้เลยไป Copy ลิงก์โปรไฟล์ TikTok คลิปวิดีโอ TikTok ที่เพื่อนอยากเพิ่มถูกใจหัวใจได้เลยนะครับผมก็เป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมเขากดปุ่มแชร์ตรงนี้นะแล้วก็กด Copy ตรงนี้นะผม แล้วกดวางลิงก์นะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ผมอยู่ที่70ไลค์นะผมเดี๋ยวผมกดเพิ่มไปสัก100ไลค์แล้วกันนะ ใส่เข้าไปนะแล้วกดส่งได้เลยนะผม ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ไอ้ตรงนี้นะผมก็เป็นเลขรหัสออเดอร์นะวันที่ก็จะบอกอยู่ด้านบนนี้นะรายละเอียดต่างๆก็บอกตรงนี้เลยนะผมขวาสุดตรงนี้เป็นสถานะผม ถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเลยนะ ในส่วนของเมนูบริการนะผมก็บอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้กับเรานะครับเพื่อนสนใจบริการไหนนะผมสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้เราอีกหนึ่งช่องทางเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนๆสามารถมารับยอดวิว TikTok ฟรีๆที่ตรงนี้ได้เลยนะ เราสามารถวางลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok นะผมแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะเพื่อนๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเพื่อนก็สามารถมาติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะ แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของหัวใจหรือว่าถูกใจที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วนะผมต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ อันนี้ 70 นะผมเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะ อาจยังไม่เพิ่มนะอาจยังรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพราะเว็บไซต์เขา run ตามคิวนะครับเรานะผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมรออีกสักครู่หนึ่งยอดน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดถูกใจยอดไลค์ผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะครับผมตอนนี้ยอดถูกใจยอดไลค์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok ที่ผมพาเพื่อนทำนะครับ YouTube Facebook Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมเราสามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ